จากตำนานสู่ตำนาน เรื่องเล่าสู่เรื่องเล่า จากชายที่ถูกบันทึกว่าเป็นโจรใจดำอำมหิต สู่วีรบุรุษปล้นคนรวยช่วยคนจน และชายคนนั้นมีชื่อว่าเสือดำ เขากำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่เคยสงสัยไหมครับว่าตัวตนที่แท้จริงของเขานั้นคือใครกันแน่ เขาคือโรบินฮูดเมืองสุพรรณ หรือเป็นเพียงแค่อาชญากรโหดเหี้ยมที่ถูกตำนานบิดเบือนเท่านั้น วันนี้ทางช่องของเราเลยอยากจะพาทุกคนสู่เรื่องราวอันเป็นตำนาน ฉีกทุกหน้าประวัติศาสตร์และมาหาคำตอบกันว่า เสือดำคนนี้คือใครกันแน่ หากว่าเราจะเข้าใจถึงตัวตนของเสือดำ จำเป็นต้องเริ่มต้นจากประวัติศาสตร์ที่หล่อหลอมเขาขึ้นมาให้ได้ซะก่อนครับ ความคลุมเครือที่ลายล้อมชีวิตของเสือดำนี่เอง มันจึงกลายเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศในการสร้างตำนานของเสือดำขึ้นมา บริบททางสังคมและเศรษฐกิจของภาคกลางโดยเฉพาะจังหวัดสุพรรณบุรีในยุคนั้น มันเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ราวๆปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าในยุคนั้นมันคือปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดยุคแห่งจอมโจร สภาวะข้าวยากหมากแพงที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่สำนวนทั่วไป แต่มันคือความจริงอันแสนโหดร้ายที่ประชาชนต้องเผชิญ ประเทศไทยในยามนั้นตกอยู่ในสภาวะขาดแคลนทุกๆอย่าง ตั้งแต่อาหารเสื้อผ้าไปจนถึงยารักษาโรค ความทุกข์ยากนี้แหละครับ มันจึงผลักดันทำให้ปัญหาอาชญากรรมนั้นก็เริ่มทวีคูณความรุนแรงมากยิ่งขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในขณะเดียวกัน ในขณะที่อาชญากรรมมากยิ่งขึ้น อำนาจรัฐกลับยิ่งอ่อนแอลงไปเรื่อยๆ ประกอบกับสถานการณ์ในยุคนั้นที่สุพรรณบุรีนั้นรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียง ตอนนั้นเต็มไปด้วยป่าเขาและลำน้ำที่สลับซับซ้อนกัน มันก็ได้สร้างสภาวะที่เอื้ออำนวยต่อการซ่องสุมกำลังและหลบซ่อนของเหล่าพวกจอมโจรทั้งหลาย สุพรรณบุรีในยุคนั้นจึงถูกขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งโจร และนี่จึงเป็นเหตุผลพื้นฐานเลยครับ ทำให้เกิดบุคคลอย่างเสือดำ เสือฝ้าย เสือใบ เสือมเหศวร พวกเขาเหล่านี้ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา การกระทำของพวกเขาไม่ได้ถูกมองว่าเป็นการก่ออาชญากรรม หรือการลุกต่อต้านความอยุติธรรม ทั้งหมดล้วนและเป็นผลพวงโดยตรงจากการล้มเหลวของระบบและความสิ้นหวังของผู้คน ตัวตนของเสือดำนั้นในหน้าประวัติศาสตร์ มันก็ได้ถูกแบ่งออกเป็นสองทางอย่างสิ้นเชิงเลยครับ มุมมองแรกก็คือทางภาครัฐ และอีกอย่างหนึ่งก็คือของประชาชนทั่วไป ตัวตนของเสือดำนั้นในหน้าประวัติศาสตร์ก็ถูกเล่าไว้ต่างๆนานามากมาย แต่หลักๆแล้วถูกมองเอาไว้สองอย่างครับ อย่างแรกคือในมุมมองของรัฐบาล ส่วนอีกอย่างก็คือในมุมมองของชาวบ้านจากปากต่อปาก ตามบันทึกนั้นนะครับ เขาบอกเอาไว้ว่าชื่อจริงของเสือดำนั้นมีชื่อว่านายดำสลักคำ เขาเกิดในปีพศสองพั พันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เป็นบุตรชายของกำนันในตำบลป่าสแก อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี การที่มีพ่อเป็นผู้มีอิทธิพลทำให้นายดำนั้นมีนิสัยที่ไม่เกรงกลัวผู้ใดตั้งแต่เด็ก เขาถูกพรรณนาว่าเป็นบุคคลที่มีนิสัยโหดเหี้ยม ติดฝิ่น ติดเหล้าอย่างหนัก ทรัพย์สินที่ปล้นมาส่วนใหญ่ เขาก็ใช้กับอบายมุขทั้งหมด มีบันทึกหนึ่งที่ระบุไว้ว่าที่เขาถูกเรียกว่าเสือดำ มันไม่ใช่เพราะว่าเขาผิวคล้ำ แต่มาจากจิตใจของเขาที่มันดำมืดอำมหิต ฆ่าคนเป็นผักเป็นปลาและนี่คือเสือดำที่ภาครัฐได้บันทึกเอาไว้ ซึ่งต้องลดทอนความชอบธรรมของเสือดำในสายตาของชาวบ้าน และสร้างภาพว่าเขาคือจอมวายร้ายที่ไร้ซึ่งคุณธรรม ส่วนอีกมุมมองหนึ่งเป็นมุมมองจากปากต่อปากของเหล่าพวกชาวบ้าน พวกเขาก็ได้พูดถึงเสือดำเอาไว้ว่า เขาคือชายที่น่ายกย่อง จอมโจรใจดีหรือวีรบุรุษคนจนนั่นเอง เขาเปรียบเสมือนกับโรบินฮูดคนไทยตามคำบอกเล่าไว้ว่าเสือดำนั้นเป็นโจรที่มีจรรยาบรรณ เขาจะปิดป้ายประกาศไว้ล่วงหน้าว่าเขาจะออกมาปล้น แน่นอนว่าเขาจะไม่ทำร้ายเจ้าทรัพย์ และจะลงโทษลูกน้องของเขาทุกคนที่ฝ่าฝืน การกระทำของเขานั้นถูกตีความว่าเขาต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเท่านั้น นั่นก็คือการปล้นคนรวยและนำทรัพย์สินต่างๆมาช่วยคนจนที่กำลังเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เรื่องเล่าในมุมมองนี้มันมาจากชาวบ้านที่ถูกทอดทิ้ง และถูกกดขี่จากอำนาจรัฐซึ่งแน่นอนครับ มันคือความเหลื่อมล้ำของยุคและการฉ้อฉลของภาครัฐ การที่จะมีคนกล้ามากพอที่กล้าต่อกรกับผู้มีอำนาจ และนำทรัพย์สินมาแบ่งปันให้กับคนยากจนนั้น มันควรได้รับการยกย่องมากกว่า เขาจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ในการต่อสู้ และความหวังของประชาชนในยุคนั้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้น ท่ามกลางความขัดแย้งและเรื่องราวต่างๆ มันมีจุดเดียวกันครับที่สอดคล้องกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์นั่นก็คือ วาระสุดท้ายของเสือดำนั่นเองตามบันทึกส่วนใหญ่ได้ระบุเอาไว้ว่าในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ในขณะที่เสือดำและพรรคพวกของเขาที่พักพิงอยู่หมู่บ้านหนองโสน จังหวัดกาญจนบุรี ผู้ใหญ่แผน ซึ่งเป็นผู้นำชุมชนณเวลานั้น ได้วางอุบายจัดงานเลี้ยงขึ้นมา โดยมีเงื่อนไขห้ามทุกๆคนพกอาวุธเข้ามาในงานเด็ดขาดเมื่อเสือดำและลูกน้องกำลังสังสรรค์อย่างสนุกสนานโดยปราศจากอาวุธ ผู้ใหญ่แผนและชาวบ้าน จึงฉวยโอกาสลุมทำร้ายจนเสียชีวิต นั่นจึงถือเป็นการจบชีวิตนายดำสลาคำในวัย สามสิบแปด ปี จุดจบของเสือดำนั้น เขาต้องตายอย่างน่าอนาถด้วยน้ำมือของชาวบ้านธรรมดา แทนที่จะเป็นการดวลปืนอย่างสมศักดิ์ศรีกับเจ้าหน้าที่รัฐ แต่เรื่องมันยังไม่จบเพียงแค่นั้นครับ เพราะว่าหลายสิบปีต่อมา จู่ๆก็มีเกจิอาจารย์รูปหนึ่งท่านก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาและประกาศตนว่าท่านคือเสือดำตัวจริงแต่กลับใจแล้ว สังคมจึงแตกตื่นครับ แต่แล้วความจริงก็ถูกเปิดโปง เมื่อภาพถ่ายที่ท่านอ้างว่าเป็นตนเองในสมัยหนุ่ม กลับกลายเป็นเพียงแค่รูปตัดต่อของคาวบอยอเมริกันเท่านั้น ความจริงที่พร่าเลือน ตำนานที่ขัดแย้ง นี่แหละครับ คือวัตถุดิบชั้นเยี่ยมที่โลกของภาพยนตร์นั้นจะหยิบขึ้นมาขยี้อีกครั้งหนึ่ง จนกลายมาเป็นตำนานบทใหม่ และเมื่อตำนานนี้ถูกส่งต่อมายันถึงมือของผู้กำกับที่มีชื่อว่าคุณขมก้องเกียรติ เสือดำก็ถูกปลุกชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งผ่านการแสดงแบบทุ่มสุดตัวของโตโน่ ภาคิน แต่เสือดำในขุนพันธ์สามนั้นไม่ใช่จอมโจรป่าอีกต่อไป แต่เขากลายเป็นนักอุดมการณ์ผู้นำของเหล่าคนที่สังคมผลักไส วาทะเดือดและเขาก็ประกาศกร้าวใส่หน้าขุนพันธ์ว่ามึงกับกูอยู่ในนรกเดียวกัน มันคือการตบหน้ากฎหมายครับ และเป็นการตั้งคำถามระหว่างโจรกับตำรวจนั้นว่าใครกันแน่ที่เลวร้ายมากกว่ากัน การที่จะยกระดับให้เขากลายเป็นตำนานบทใหม่ได้นั้น มันก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นและคาถาอาคมนั้นก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มากที่สุด และมีความเป็นไปได้มากที่สุด คาถาอาคมนั้นอาจจะไม่มีในประวัติศาสตร์ และเราจะได้เห็นครับว่าพลังที่เขาใช้นั้นมันไม่ใช่ปืนหรือมีด แต่มันคือผืนปฐพี เขาเขียนอักษรอักขระลงบนดิน เสกฝุ่นธุลีให้กลายเป็นเกราะกันกระสุน ด้วยมนต์คาถาที่ว่าอมผงเผาธุลี คงกระพันชาตรีสวาหะ นี่คือการตีความที่ลึกซึ้ง พลังของเขามาจากแผ่นดิน และมาจากคนที่เขาปกป้องนั่นเอง ในโลกของขุนพันธ์นั้นเสือดำไม่ใช่แค่ตัวร้ายครับ แต่เปรียบเสมือนกับกระจกเงาที่สะท้อนด้านมืดของขุนพันธ์และระบบที่เน่าเฟะ เขาคือบททดสอบที่ใหญ่ที่สุดที่บีบหัวใจขุนพันธ์ต้องเลือกระหว่างกฎหมายและความยุติธรรมที่แท้จริง แต่หลังจากขุนพันธ์สามจบไปแล้ว เราก็คิดว่าเรื่องของเสือดำเนี่ยก็น่าจะจบไปหลังจากนั้น แต่ไม่เลยครับ เพราะว่าเรื่องราวของเสือดำนั้นยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้น เพราะในอีกไม่ช้าตำนานก็จะถูกเขียนขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่ทุกคนรอคอย เสือ นี่ไม่ใช่ภาคต่อ แต่มันคือเรื่องราวต้นกำเนิดของเรื่องราวทั้งหมด มันคือการรวมตัวกันครั้งแรกครับของสี่ตำนานจอมโจร โตโน่ ภาคินที่กลับมารับบทเป็นเสือดำ มาริโอ้ เมาเร่อที่เป็นเสือมเหศวร เป้ อารักษ์ที่เป็นเสือใบ และการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์ในบทบาทของเสือฝ้าย จากตัวอย่างเราจะได้เห็นว่าลืมภาพหนัง dark dark ปรัชญาหนักๆไปได้เลย เพราะนี่คือหนังแอ็คชั่นปนเลือดสาดกระสุน และสาดไปด้วยอาคมแบบไม่ยั้ง มันเปรียบเสมือนกับ Ocean Eleven ฉบับจอมขมังเวทที่จะมาเล่าถึงเรื่องราวการปล้นครั้งประวัติศาสตร์ ก่อนที่พวกเขานั้นจะแตกหักและกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตของขุนพันธ์นี่ถือเป็นการสร้างจักรวาลอย่างเต็มรูปแบบ การให้กำเนิดเรื่องราวทั้งหมดของเหล่าวายร้าย ที่จะทำให้คุณต้องเอาใจช่วยพวกเขาก็ได้ เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สู่แอนตี้ฮีโร่ผู้ซับซ้อนบนจอเงิน และกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในจอมโจรของหน้าประวัติศาสตร์ การเดินทางของเสือดำพิสูจน์ให้เห็นว่าพลังที่แท้จริงของตำนาน ไม่ได้อยู่ที่ว่ามันจริงแค่ไหน แต่อยู่ที่ความไม่ชัดเจนของมันต่างหาก ความคลุมเครือนี้เองครับ เปิดโอกาสทำให้เราได้เติมแต่งจินตนาการ และใช้เรื่องราวของเขาเพื่อสะท้อนถึงสังคมในยุคของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความยุติธรรม การคอร์รัปชัน หรือการลุกขึ้นสู้กับอำนาจที่ไม่เป็นธรรม สุดท้ายแล้วเสือดำตัวจริงอาจจะเป็นใครก็ได้ แต่ตำนานเสือดำคือเรื่องเล่าที่มีชีวิต และมันจะถูกเล่าขานต่อไปตราบนานเท่านาน และสำหรับคุณล่ะครับ หลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้ คุณคิดว่าเสือดำคือวีรบุรุษ หรือเป็นเพียงแค่อาชญากร คอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง vazup ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิป